โอเคครับ วันนี้ เริ่มมีเสียงพอจะพูดกับพวกมึงได้อยู่ แต่ว่าเสียงมันก็ยังไม่ค่อยดีอะนะ ก็ พูดไปสักหน่อยแล้วกัน เพราะรู้สึกว่าคลิปเมื่อวานมันก็ดูสวยดีนะ ที่เป็นตัวหนังสือ แต่ว่า กูเมื่อยพิมพ์มากเลยอะ กูแบบคิดสคริปต์ไม่ออกอะไรเงี้ย จำไม่ได้ว่าตอนนั้นกูทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย กูต้องมานั่งนึก ก็พูดพูดไปแล้วกัน เปิดมาก็ มึงก็มาเจอกูตอนเย็นเลย เพราะว่ากูตื่นเย็นจริง กูนอนเมื่อคืนตั้งแต่สี่ กี่โมงวะสามทุ่ม แล้วก็ตื่นตีหนึ่ง ตัดคลิปลง ตีสองตีสามนอนต่อ ยาวตื่นสี่โมงครึ่งอ่ะ แล้วก็เพลินๆบอกว่าให้ออกไปซื้อยาใช่ปะ ก็ออกไปซื้อยาตามที่เภสัชบอก เภสัชก็คือเพลิน แล้วมึงดูหัวกู ออกไปสภาพเนี้ย กูนึกว่าแบบเภสัชร้านยาคงคิดว่ากูเป็นคนบ้าแน่ หรือว่านี่คือการเซ็ตผมของกู กูก็ไม่รู้เหมือนกัน นั่นแหละ แล้วก็เลยกลับมา แกงกะหรี่อ่ะ มันลาขึ้น เพราะว่ากูไม่ได้ใส่ตู้เย็นเมื่อคืน ก็ อาการก็คงเป็นไปตามนั้น ก็เลยทิ้ง ทิ้งหมดเลย แล้วเดี๋ยวล้างมงล้างหม้ออะไรให้เรียบร้อย แต่ว่าเหมือนมีก้อนแกงกะหรี่เหลืออีกสองก้อน แต่ว่าเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำอะไร มันก็ผัดผงกะหรี่ มันก็ เอ้ย ผัดแกงกะหรี่มันก็ทำได้ อืม แล้วก็ ก็เลยทำข้าวผัดกิน อืม เรียบร้อยไปแล้ว กินอิ่มกินข้าวเรียบร้อย วันนี้ก็ เพิ่งเริ่มขึ้นมา เดี๋ยวกูคงนั่งตั้งสติดู YouTube เก็บของล้างจานล้างหม้อนู่นนี่นั่นก่อนแล้วกันนะ เอ๊ะ เหนื่อยจริงๆเลย วันเนี้ย นอนเหนื่อย อ่ะ ว้ามาเจอกันอีกทีก็ค่ำๆแล้ว ตอนนี้ กูก็เล่นเกมไปตอนหัวค่ำนะ พอกินข้าวเสร็จก็เล่นเกม แล้วก็ทิ้งไอ้พวกอะไรนะ ข้าวแกงกะหรี่อะไร แล้วก็ล้างมงล้างหม้อเก็บไปเรียบร้อย กูบอกไปยังว่าเออลามมันขึ้น กูก็เลยล้าง น่าจะบอกไปแล้วละมั้ง ประมาณนั้น แล้วก็สั่งข้าวมากิน แล้วก็ออกไปซื้อยา ใช่ ออกไปซื้อยา เออ เล่าให้ฟังด้วย อะไรวะเนี่ย วันนี้กูแม่งมึนๆ ขอโทษนะ กูขอโทษนะ ถ้ากูแบบพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง วันนี้แม่งกูแบบ คอก็เจ็บ เหมือนแบบมันเป็นไข้อ่อนๆ ซึ่ง ก็ไม่ใช่โควิดอะ ตรวจแล้วก็ตรวจแล้วตรวจอีกก็ไม่ใช่ ก็อาจจะเป็นติดเชื้ออะไรสักอย่างในคอละมั้ง ตามที่เภสัชส่วนตัวคุณเพลินๆเขา เขาเขาเรียกว่าอะไรทำการวิเคราะห์มานะ คลิปวันนี้คงไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็กูว่าบ่นบ่นเนี่ยตอนนี้กี่โมงตีสองตีสาม คือตอนเย็นน่ะหลังจากที่กินยาอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่น Overcooked เกมเนี้ย เกมที่ทำลายความสัมพันธ์อะแต่จริงๆพวกกูเล่นกันก็แบบ ไม่ค่อยนะ คือเล่นเล่นกับแก๊งใน Discord อะมันจะไม่ค่อยไอ้นี่เว้ยจะแบบหาวิธีที่ทำให้งาน flow แต่เล่นกับแก๊งอื่นแล้ว เออวายแล้วยิ่งคอเป็นอย่างนี้ด้วยแต่ว่าเล่นกับเพื่อนก็ไม่ค่อยได้ ตะโกนโวยวายเสียงดังเท่าไหร่ก็โอเค อืมเดี๋ยวคงจะไป อาบน้ำแล้วมั้งกูล้างจานไปแล้วเออขาดแค่อาบน้ำไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วเนี่ยนอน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  ตั้งแต่วันอะไรวะวันศุกร์ ตั้งแต่เริ่มวันศุกร์อะกูก็นอนยับยับเลย พอรู้สึกว่าตัวเองป่วยแต่ไม่รู้พรุ่งนี้นอนตื่นมามันจะเป็นยังไงบ้างนะไม่รู้ว่าจะลาดีหรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลานะจะได้พักผ่อน เฮ้ยวันนี้ก็สองคลิปสั้นๆแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณคนที่กดติดตามเยอะขึ้นมากๆผมขอบคุณมากๆเลย เยอะมากๆคือสองสามคนแต่แค่นี้กูก็ดีใจแล้ว ดีกว่าแบบไม่มีคนดูเลยอะไรเงี้ย ซึ่งช่วงนี้ก็โอเคนะครับเรื่อยๆไป เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้วให้หาย ขอกำลังใจกันหน่อยนะช่วงนี้ หายไวๆจะได้กลับไปลุยงานกันต่อ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีมีความสุขครับ